สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานชุดขนมไทยกันอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ขนมหยกละอองของเราวันนี้นะคะ สวยงามแล้วก็น่าทานมาก รูปทรงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโรยด้านหน้า ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นตาระฆังค่ะ เป็นเบอร์สอง วันนี้เราเลือกใช้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ตัดมาสามเส้น ความยาวก็อยู่ที่หกสิบเซนติเมตรค่ะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยกาวที่มีกากเพชรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสามเส้นค่ะมาตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วหยิบมาหนึ่งเส้นนะคะ เอาปลายด้านนี้ค่ะ ทบไปอีกปลายด้านหนึ่ง แบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้เราจะบีบให้เป็นรอยนะคะ ต่อจากนั้นให้เราดูตรงกลางที่เราบีบ ก็จะเห็นรอยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพับริบบิ้นด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะ พับลงมา ให้ขนานกับตัวรอยเนี่ยนะคะ พับไปด้านขวามือ จากนั้นจะพับตัวนี้ค่ะ ลงมา จะได้แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นจะพับริบบิ้นทางขวามือนะคะ ย้อนไปข้างหลัง ในแบบนี้นะคะ แล้วก็พับย้อนมาข้างหน้าค่ะ จากนั้นใช้ปลายของเขานะคะ เสียบเข้ากับช่องค่ะ จะมีช่องตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย ทีนี้ก็ดึงค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นในทรงลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำอีกสองเส้นให้ได้แบบนี้เลยค่ะ พอเราทำครบทั้งสามเส้นแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการสานนะคะ หยิบเส้นที่หนึ่งมา แล้วก็เส้นที่สองนะคะ เราก็จะนำมาวางไว้ข้างบนของเส้นที่หนึ่งทางขวามือแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สามจะวางถัดไปนะคะ แบบนี้เลย และเอาเส้นข้างบน เห็นไหมคะตรงนี้ เราจะทำการขัดกันค่ะ พอขัดแล้วก็จะได้ริบบิ้นในทรงลักษณะแบบนี้ อาจจะถือยากนิดนึง เดี๋ยวเราจะนำเอาที่ เย็บกระดาษนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เอามาเย็บตรงนี้ นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ จัดให้ดีๆค่ะ เพื่อเวลาที่เราพับนะคะ เขาจะได้ไม่หลุดจากมือ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับเลยดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มจากซ้ายมือคือเส้นที่หนึ่งนะคะ จะขัดไปข้างหน้าเส้นที่สองแบบนี้ แล้วก็ขัดข้างหลังเส้นที่สามค่ะ ด้านขวามือก็จะเป็นสีเส้นเลย เริ่มจากเส้นที่หนึ่งนะคะ นำไปขัดข้างหลังของเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สามค่ะ แล้วก็ขัดกันข้างบน แบบนี้ นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้มุมที่หนึ่งของสี่เหลี่ยมของเราแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มุมที่สอง ขัดข้างหน้า ขัดข้างหลังค่ะ เหมือนเดิม ครั้งนี้ก็จะมีสี่เส้น เอาเส้นที่หนึ่งขัดข้างหลัง เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สาม แล้วก็ขัดข้างหลังเส้นที่สี่ค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้เป็นมุมที่สองของสี่เหลี่ยมแล้ว นี่นะคะ ต่อไปจะทำมุมที่สามค่ะ เหมือนเดิม ขัดข้างหน้าแล้วก็ขัดข้างหลัง ด้านขวามือนะคะ ขัดข้างหลัง ขัดข้างหน้า แล้วก็ไปขัดข้างหลังค่ะ ทีนี้ดึงให้กระชับนะคะ ตอนนี้ตรงนี้เขาจะขึ้นมาแบบนี้ให้เรานำเอาเหรียญใส่ได้เลยค่ะ ทีนี้หันมาดูตรงนี้จะมีสามมุมแล้ว ต่อไปทำมุมที่สี่ค่ะ เหมือนเดิม ขัดข้างหน้า ขัดข้างหลัง ข้างนี้ก็ ขัดข้างหลังนะคะ ขัดข้างหน้า แล้วก็ขัดข้างหลัง ก็จะได้มุมที่สี่แล้วค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วดันตัวข้างในเข้าไป นี่ค่ะ ได้สี่มุมแล้ว เดี๋ยวเราจะขอทำอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นรอบที่ห้าค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดึงให้กระชับกันค่ะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะทำการเก็บริบบิ้นกัน ดึงให้ตึงเลยนะคะ พยายามอย่าให้มี ช่องไฟ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บด้านขวามือก่อนค่ะ นี่นะคะ จะเริ่มต้นจาก เส้นนี้คือเส้นในสุดของเขา หาดูนะคะ ว่าแนวของเขาอยู่ตรงไหน เทียบลงมาแล้วพอเห็น แนวหรือช่องของเขาเราก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่สองถัดไปของเขา ทาบลงมาค่ะ นี่นะคะ ช่องของเขาจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เส้นที่สามนะคะ เวลาทำอย่างนี้ให้เราทาบ เพราะถ้าเราทาบมาแล้วนะคะ เราจะเห็นช่องได้อย่างง่าย ถ้าเกิดเราไม่ทาบนะคะ อาจจะเห็นช่องได้ยาก ข้างนี้เราก็เหมือนกันค่ะ ทาบดูก่อนว่าไปทางไหน เส้นนี้ก็อยู่ข้างหน้า ตรงนี้นะคะ เส้นถัดไปเส้นนี้ทาบลงไปก่อน ตรงนี้นะคะ เส้นถัดไปก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วพอเราทำแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นแนวของเขาอย่างชัดเจนนะคะ หรือเห็นช่องของเขา ทีนี้ดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็เก็บริบบิ้นไปตามช่องของเขาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เก็บริบบิ้นจนกระทั่งริบบิ้นสั้นหมดแล้วนะคะ ทีนี้ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบ และเดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดพอตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำเหลี่ยมนะคะ ของแต่ละด้านนี่ค่ะ ให้บีบตามแนวของเขาเลยค่ะ เพื่อจะได้เห็นทรงของสี่เหลี่ยมอย่างชัดเจน เราก็ได้ตัวของขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของเราค่ะ เราจะมาตกแต่งตัวขนมของเราให้น่าทาน จริงๆนะคะ ตัวขนมหยกละอองเนี่ย ตัวของเขาจะเป็นสีขาว และตัวที่เป็นละอองละอองตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเขียว แต่เผอิญเวลาเราทำแล้ว มันดูไม่ค่อยสวยเลย ขอเปลี่ยนเป็นตัวสีเขียวและละอองเป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะตัวละอองของเขาเราใช้ริบบิ้นสีขาวค่ะ แล้วก็ตัดออกมานะคะ และมาซอยให้เป็นอันเล็กๆแบบนี้ค่ะ พอเราซอยอันเล็กๆอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำเอาตัวกาวที่เป็นกากเพชรค่ะ เราใช้กาวกากเพชรที่เป็นสีเงินๆนะคะ ทาไปที่หน้าของขนมค่ะ ทาไปเยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะโรยด้วยกระดาษริบบิ้นสีขาวที่เราตัดเอาไว้นะคะเราก็โรยนะคะ ริบบิ้นที่เราตัดเอาไว้สีขาวนี้ให้เยอะค่ะ เพราะว่ายิ่งโรยเยอะก็จะทำให้ดูเป็นขนมมากยิ่งขึ้นขนมหยกละอองของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ